สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมทีมงานนะครับสร้างบารมีนะครับเหรียญ ของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับ ก็นะครับได้แท็กทีมกันนะครับในกลุ่มสร้างบารมีนะครับ เพื่อจะมาเผยแพร่นะครับบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ถึงที่จังหวัดชัยภูมิเลยนะครับ วันนี้นะครับผมทางทีมงานของเรานะครับ ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ จาก คณะกรรมการผู้ตัดสินพระเครื่องพระนิยมแห่งประเทศไทยนะครับ ของสมาคมพระเครื่องแห่งประเทศไทยนะครับ ได้ต้อนรับทางทีมงานเราเป็นอย่างดีนะครับ ต้อง ขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมทีมงาน สร้างบารมีนั้นนะครับ ก็ได้ส่งพระเข้าประกวดนะครับ เป็นรายการยอดนิยม คือเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะครับ เพื่อจะเผยแพร่บารมีพระเดชพระคุณพระราชมงคลวัชราจารย์พัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วน นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาพบการสัมภาษณ์นะครับของทีมงานสร้างบารมี ในณโอกาสนี้นะครับ เชิญครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับ ทีมงานสร้างบารมีนะครับ ก็ได้มานะครับที่งานประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยครับที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ก็จะมีทีมงานของพี่เราแต่ละท่านนะครับ ก็ได้แนะนำตัวนะครับพี่ท่านแรกเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมอุ๋ยครับหรือ Facebook อุ๋ยเพอร์เจอร์ครับมาจากจังหวัดปทุมธานีครับผม
สวัสดีครับ ผมสันติภาพผู้ละหงนะครับ Facebook สันติภาพผู้ละหงภาษาอังกฤษนะครับ มาจากจังหวัดอ่างทองครับผม
ครับส่วนพี่นะครับ
ครับสวัสดีครับผมเบเฮงเฮงเฮงนะครับ Facebook เฮงเฮงเฮงมาจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับผมส่วนพี่ครับ
สวัสดีครับ ผมนิติพัฒน์จินดาสุวิทย์ชื่อ Facebook นิติพัฒน์จินดาสุวิทย์มาจากกรุงเทพครับ
ครับผมนะครับนี่ก็คือนะครับทีมงานนะครับหรือแอดมินกลุ่มนะครับของทีมงานสร้างบารมีนะครับที่ได้นะครับมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็เป็นงานที่จังหวัดชัยภูมินะพี่เนาะครับผมแล้วทีนี้นะครับเราจะบอกที่ไปที่มาก่อนนะครับว่า เหรียญสร้างบารมีเนี่ย ที่เราสร้างวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณพระราชมงคลวัชราจารย์เนาะพัฒน์บุญญากาโมวัดห้วยด้วน
ครับ ครับผม
สร้างเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
วัตถุประสงค์ก็คือ มอบปัจจัยให้แก่หลวงพ่อพัฒน์นะครับ
ครับ
เพื่อว่าให้หลวงพ่อพัฒน์ เอาไปมอบให้แก่ผอ.โรงพยาบาลหนองบัวเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทันตแพทย์
ครับ ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเอาไปทำปรับปรุงกุฏิวัดเทพสุทธาวาส125 ปีครับ
ครับผมครับ
ใช่
นี่แหละครับผมนะครับวัตถุมงคลแต่ละรุ่นของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นนะครับมีหลากรุ่นมีหลากหลายรุ่นนะครับ มีทั้ง สร้างย่อยสร้างหลักสร้างเยอะสร้างน้อยนะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างแต่ละที่แต่ละรุ่นมันไม่เหมือนกันนะครับ
ครับครับ
ให้ท่านผู้ชมนะครับเลือกชมเลือกศรัทธาแล้วแต่ศรัทธาเลยก็ว่าได้นะครับเนาะ
ครับ
วันนี้นะครับทีมงานสร้างบารมีของเรานะครับได้ส่ง เหรียญเข้าประกวดนะครับก็ มีทั้งติดรางวัลแล้วก็ไม่ติดรางวัลเนื่องจากว่างานสมาคมนะครับเป็นงานที่ใหญ่นะครับเป็นงานที่มาตรฐานนะครับการจะให้รางวัลนั้นต้องเลือกเหรียญที่สวยที่สุดนะครับ
ใช่ใช่
พี่ท่านแรกเลยพี่อุ๋ยพี่อุ๋ยนะครับได้
ครับ
ส่งเข้ากี่เหรียญแล้วก็วันนี้ได้รางวัลกี่เหรียญครับ
วันนี้ก็ส่งเข้าไปนะครับ2เหรียญนะครับ
อ๋อนั่นครับผม
ก็จะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับลงยาแดงนะครับแล้วก็อีกเหรียญนึงก็จะเป็นเนื้อบาก้านะครับลงยาธงชาติเป็นพิมพ์ครึ่งองค์ทั้ง2เหรียญนะครับก็ติดมารางวัล1เหรียญครับ
ครับ หน้ากากทองคำครับ
ได้ ลำดับที่2ครับผม
นี่หน้ากากทองคำที่สอง
หน้ากากทองคำได้ที่2 ครับผม
แสดงว่านี่แข่งขันกันน่าดูเลยนะครับ
มันดุเดือดครับ
ครับ
ถ้าสวย ต้องสวยจริงๆนะต้องเด็ดจริงๆนะต้องแบบ
ใช่ฮะ
ใช่ครับใช่
ไม่มีตำหนิเลย หนึ่งแหละหายาก กรรมการประกวดเนี่ยเขาจะคิดแหละหนึ่งสร้างน้อย
ครับ
สองเนื้อสำคัญและก็หายากนะครับส่วนพี่นะครับพี่เอาอะไรเข้าบ้างวันนี้ครับ
วันนี้นะครับส่งประกวด2เหรียญนะครับ เหรียญแรกเป็นเนื้อเงิน
เนื้อเงินบริสุทธิ์
ลงยาจีวรนะครับ
สวยงาม สวยงามมากครับ
พิมพ์ครึ่งองค์ครับ แล้วเหรียญที่2ก็เป็นทองแดงลมดำหน้ากาก ทองทิพย์ ติดรางวัล1เหรียญนะครับ
สวยงามสวยงามครับ ขนาดเหรียญเนื้อเงินได้ที่3 นะครับแล้วก็ส่วนพี่ชายนะครับแอดมินใหญ่เรานะครับเป็นไงวันนี้
อืม โอ้โหวันนี้สนุกมากเลยแต่ผมไม่ได้ติดรางวัลแต่ว่าสนุกครับที่ได้มาเจอพี่น้องร่วมกัน
สนุกมาก อ๋อ ครับ ครับ
วันนี้นะครับผมมาสามเหรียญก็เริ่มต้นด้วยเหรียญนี้นะครับอันนี้นะครับเป็น
อันนี้เหรียญอะไรเอ่ย
มหาชนวนนะครับ
โอ้โห
พิมพ์เต็มองค์เป็นหลังเรียบด้วยหายาก
ยอดครับ
ในหนึ่งลังก็จะสร้างเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นครับผม
โอ้นะครับสุดยอด
แล้วก็องค์ที่สองนะครับ ก็นี่ครับอันนี้เหรียญถวายนะครับจากหลวงพ่อพัฒน์ เป็นรุ่นทองแดงลมดำ เพียวๆนะครับก็จะเป็นเต็มองค์ครับผม
ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้ติดรางวัลแต่ก็จะติดรางวัลอันนี้นะครับ
ครับ
อันนี้เป็นเหรียญที่ฝากมาจากน้องโรดดิ้งจากจังหวัดระยอง
อันนี้เนื้อ
อันนี้นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้า
โอ้โห
พื้นคุยน้ำเงินนะครับ
ลงยา
สีฟ้าครับ
สีฟ้า
อ๋อสีฟ้าพื้นคุยสีฟ้านะครับลงยาจีวรเต็มองค์อันนี้ครับก็
สุดยอดเลยครับพี่
น้องเขาไม่ได้มาแต่ว่าสามารถฝากได้สำหรับท่าน สมาชิกสร้างบารมีนะครับที่ไม่ได้ส่งพลาดมากเลยแต่ว่าไม่เป็นไรครับสามารถเจอกันใน
โอ้ ทยอยส่งก็ได้ครับแต่ยิ่งส่งเยอะมันไม่ได้แยกเนื้อนะครับการที่
งานหน้าได้ ใช่
ยังไม่ได้แยกเนื้อเนี่ยเราจะเสียเปรียบว่าเราส่งมากแค่ไหนมันก็ได้แค่องค์เดียวเพราะว่าหนึ่งรายการเขาให้แค่
ใช่ครับ
1รางวัลนะครับ 1 2 3 4นะครับ
หนึ่งรางวัล
ใช่ครับ
แค่นั้นนะครับคุณจะส่งเป็น10องค์20องค์
คุณก็ได้แค่
ไม่เราก็ได้แค่คนเดียว
แต่ว่าในมุมมองอีกแบบหนึ่งผมก็คิดว่า
ครับ
มันก็สนุกเหมือนกัน
สนุกครับ
สนุกครับเราได้แข่ง
โดยที่ว่า
คือเราเอาพระ
กันฮะ
ได้แข่ง
เอาเราให้คนตัดสินให้
ได้แข่งความสวยของเหรียญ
ใช่
กรรมการ
ครับ
ที่แบบสากลแหละมาตัดสินให้เราว่าเฮ้ยมันไม่สวยตรงไหนเราถามเขาได้นะอย่างที่ว่าเราส่งหน้าทองคำเข้าไป2เหรียญเนี่ยเฮ้ยพี่ผมทำไมได้ที่2ผมทำไมได้รางวัลชมเชยทำไมพี่คนนั้นได้ที่1อ๋อเขาอาจจะบอกว่า1เนี่ยมันสวยนะจมูกไม่บี้ไม่โดนไม่อะไร
ใช่ใช่
ลงยาเต็มลงยาสวยอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูที่ไฮไลท์พระเอกของเราวันนี้นะครับ1รุ่นนี้มีแค่องค์เดียวนะครับก็คือนวะหน้ากากทองคำนะครับเบอร์1นะครับแล้วก็ได้รางวัลที่1ด้วยวันนี้นะครับ
ตบมือหน่อยครับทุกคน
ของพี่นะโอ้โหสุดยอดมากครับผม
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
ครับผมโชว์เลยครับผม
ครับ
วันนี้ส่งเนื้ออะไรบ้างครับ
เหรียญนี้เอาโหสุดยอดเลยครับ
วันนี้ที่ผมส่งก็มี2รายการครับ เป็นเนื้อทองทิพย์1รายการ แล้วก็อีกเนื้อหนึ่งเป็นเนื้อที่ติดรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งก็คือเนื้อนวะหน้ากากทองคำครับ
หนึ่งเดียวในรุ่น
ใช่ครับหนึ่งเดียวในรุ่นเลย
เออพี่เบทำไมเนื้อเงินถึงแพ้เนื้อนวะครับ
ที่ผมถามกรรมการนะครับเขาบอกว่าเขาจะดูว่ามันจะมีตำหนิน้อยหรือมากไหมแล้วก็ความสมบูรณ์แบบของเหรียญนะครับไม่ใช่ว่าเราส่งเหรียญเนื้อที่แบบเป็นทองคำแล้วเราจะติดรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่ถ้าเหรียญไม่สมบูรณ์แบบเขาก็จะ
ครับ
อ๋อ
คัดออกครับแล้วก็จะเลือก
ถ้าอย่างนี้เราส่งเนื้อทองแดงเราก็สามารถติดที่หนึ่งได้ใช่ไหมครับ
แน่นอนครับได้ถ้าเกิดเหรียญสวย
ติดได้
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ถ้าเหรียญสวยสมบูรณ์นะ
เหรียญสวยเท่านั้นถึงจะติดรางวัล
ครับ
โอ้อย่างเงี้ยครับ
การ
สวยกิฟ
อย่าลืมส่งกันเข้ามานะเยอะเยอะๆ
เก็บพระครับผม
จริงๆครับ
นะครับเพราะว่ามันมีทีมงานเป็นตัวแทน
ครับ
ใช่
นะฮะ
ถือว่าถ้าทีมงานไหนนะครับที่สร้างเหรียญมานะครับเข้าไปอยู่ในกระบวนการของงานประกวดหลักๆได้นะครับไม่ใช่งานท้องถิ่นนะครับงานท้องถิ่นก็คืองานทั่วไปนะครับแต่ชมรมต่างๆแต่ว่าถ้าเป็นงานสมาคมเนี่ยระดับประเทศนะครับสากลนะครับซื้อขายได้ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับ
ชมรม
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นจีนฮ่องกงอะไรนะครับอันนี้ซื้อขายได้ทั่วโลก
ใช่ใช่ใช่
พระเรามีมาตรฐานแน่นอนพระเราวัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง
ใช่
ถูกต้องและวัตถุประสงค์ดีแน่นอนนะครับแล้วก็ได้รับ รองจากนายกสมาคมเนี่ยให้เข้าร่วมกับ งานประกวดแต่ละที่เนี่ยไม่ธรรมดานะครับสังเกตดูแต่ละรุ่นเนี่ยหลวงพ่อนี่มีหลายรุ่นเป็นร้อยๆรุ่นแต่ถามว่าทำไมมีแค่37รุ่น
ใช่ใช่
เราก็ต้องไปศึกษาดูนะครับก็วันนี้นะครับทีมงานของเราก็เดินทางมาไกลนะครับจากบางคนก็มาจากกทมบางคนก็มาจากปทุมนะครับเดินทางมาตั้งหลายร้อยกิโลนะครับก็ให้พวกพี่ฝากอะไรไว้ครับผม
ผมว่า ชัยภูมิเนี่ยไม่ได้ไกลสำหรับผมเลยครับแล้วก็เหรียญสร้างบารมีเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ใช่แค่เหรียญธรรมดาเพราะว่าเหรียญสร้างบารมีเหรียญมีชีวิตเนี่ยได้นำพาพวกเราให้มาเจอกันครับ
ครับ
ใช่ครับ
พี่น้องทั่วประเทศเลยอยู่ในใจพี่น้องทั่วประเทศไม่พอนะครับเหรียญเรามีผลงานส่งไปต่างประเทศมากมายอเมริกานะครับเอสโตเนียมาเลเซียสิงคโปร์และอีกหลายประเทศที่ยังมีภาพเก็บตกอยู่ครับผมบอกได้เลยเหรียญเนี้ยไม่ธรรมดาครับ
ครับ สุดยอด สุดยอด
อนาคตมาแน่นอน
สุดยอดครับผมนี่แหละยืนยันได้เลยว่าเหรียญไหนที่เข้างานสมาคมได้เหรียญนั้น work แน่นอนนะครับเขาเรียกว่า work แน่นอนเนาะครับผม
เดี๋ยวงานหน้าเจอกันที่ไหนครับพี่
งานหน้ารู้สึกว่า
แจ้งวัฒนะ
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 ศูนย์ราชการ
ศูนย์
ครับ
อันนั้นใหญ่แน่
ราชการใช่
ราชการ
ครับใหญ่แน่ครับ
ใช่ใช่ งานนี้ห้ามพลาดเลยครับ
งานระดับประเทศครับผม
งานนี้ใหญ่มากนะครับ
งานหน้าเจอกันประมาณเดือน
แล้วก็เอาพี่ชายบอกหน่อยครับว่าเหรียญ สร้างบารมีเหรอมีกี่แบบ
มีสองแบบนะครับ มีพิมพ์ครึ่งองค์กับเต็มองค์เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู
อ่า ครับผม
นี่ครับ อันนี้จะเป็นครึ่งองค์นะครับ อันนี้เป็นเต็มองค์
สวยงามนะครับ
สวยงามทั้งสองพิมพ์นะครับ
คมชัดนะครับคมชัด
นี่ถ้าส่องเข้าไปดีๆนะหลวงพ่อยิ้มนะครับ หลวงพ่อยิ้ม
นี่คือ
แววตา
เป็นเหรียญที่มี
ที่มา
สดใส
ชีวิตครับผม
อืม
นี่ครับคือที่มาของเหรียญที่มีชีวิตและเป็นรอยยิ้มของหลวงปู่ครับ
นี่นี่ครับ
ครับ
โอเค
นะครับ
แล้วก็
ครับผม
ขอเบรกนิดนึงครับก่อนที่เราจะปิดรายการนี้
ครับ
จะบอกว่าเหรียญเนี่ยคนที่แกะพิมพ์เนี่ยก็คือช่างพินะครับ
โอ้โห
เป็นมือเทวดา เป็นคนที่แกะพิมพ์ให้แก่รุ่นล่าสุดเลยที่กำลังมาแรงนะครับเจ้าสัว
ช่างพี
เจ้าสัว
ของพี่บอยท่าพระจันทร์
ใช่ครับ
ใช่ครับคนเดียวกันเลย
ช่างพีสุดยอดนะครับ
ครับ เป็นช่างเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยครับ
ผมชัด
ใช่
ครับผม
ใช่
เอาละสุดท้ายนี้เนาะ
ครับ
ก็จะขอลาท่านผู้ชมไปนะครับกับ
ครับ
ครับ
ทีมงานสร้างบารมีนะครับก็บารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมนะครับจงปกปักรักษาทุกท่านที่รับชมนะครับให้ทีมงานจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม